สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดน.ครับอ่ะแป๊บหนึงนะฉดน.ถือของแบบ
คลิปนี้ไม่พูดแล้วนะคะเจ็บคอ
เราไม่เปิดก็ ถ้า ต้อนรับสู่ช่องฉดน.นะครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านหม่าล่าตรงแถวราชพฤกษ์เป็นหม่าล่าที่เราเห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ได้แต่ผ่านก็เลยหวังว่าเอ้ยวันหนึ่งเราจะมาแวะกินหม่าล่าร้านนี้กันดีกว่า จนกระทั่งเราได้มีเวลา มาเก็บของ นะ
ไปนอนโรงพยาบาลต่อจากคลิปที่แล้วที่เบลบอกว่านิต้าเป็น RSV
แต่ประเด็นก็คือน้องเบล ป่วยตามๆกันไป
ใช่แต่ว่าเบลป่วยแค่แบบเป็นหวัดนะแค่แบบ
ชัวร์
ใช่เพราะว่าเราอดนอนไงเราก็เลยแบบมีอาการแบบคือภูมิตกอะแล้วมันก็ทำให้เราเป็นหวัดตอนนี้เราเรียกแกร็บอยู่นะทุกคนคือเราจะไปแวะกินหม่าล่าก่อนแล้วตอนนี้รถเราก็อยู่ที่ศูนย์อะคือพี่อุ้มเขาไปขับชนมาที่
เช็คกัน อย่าพูดไปเสียงดังอายเขา
<laughs>
จะใช้คำว่าไปถอยชนมา ก็มองไม่เห็นนะก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราไปร้านหม่าล่ากันดีกว่า
แล้วตรงนี้ได้ปะได้
อ๋อหยิบได้เลย น้ำจิ้ม <laughs> ฟองเสียนฟองเสียนเคล็ดลับความอร่อยน้องเบลนะครับ ผงชูรส อ่ะทีนี้ก็เป็นบุฟเฟ่นะครับเขาเรียกว่าหม่าล่าชาบูหม่าล่าเป็นสไตล์แบบบุฟเฟ่แล้วกันนะก็คือสามารถไปตักผักได้เลยจากตู้ตรงนู้นส่วนเนื้อเนี่ยก็เป็นสแกน QR code แล้วก็ได้เลยนะครับ
อยากจะบอกถึงความน่ารักของสามีให้โลกรู้ว่าสามีเราเป็นคนน่ารักมากเลย
แล้ว
แบกของไปมาให้เราเนี่ยเราไปกินหม่าล่ามาใช่ไหมเมื่อกี้แล้วเราก็อยากจะสระผมเว้ยเราก็เลยมาสระผมอะเข้าไปทำร้านทำผมก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวนี้ให้หนูเป็นคนปิดเป็นคนถ่ายผมก็ไม่ต้องติดตามช่องนี้แล้วนะคะยกเลิกเลยค่ะเพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ยเขาไม่อัดเลยค่ะเอะอะอะไรเขาก็จะให้หนูอัดแล้วก็ให้ปิด่ให้เปิดยังอัดอยู่ไหมยังเอาอยู่ไหมช่อง
ถูกต้องถูกต้อง ไม ไม่ก็ให้สรุปไงว่าหมาล่าร้านที่เราไปกินมาเป็นไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวก็มาบอกว่าพี่อุ้มมากินอะไรก็อร่อยหมดอะแต่สำหรับอุ้มเนี่ยก็คือหมาล่าที่เราไปกินเนี่ยแก้ขัดดีกว่าซื้อซองไหดีเหลาไปทำกินที่บ้านเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ต์อันนี้คือส่วนตัวนะของเนี่ยก็เหมือนของที่มันแช่แข็งมากุ้งก็แช่แข็งเนื้อแช่แข็งผักก็อยู่ในตู้
เฮ้ย
ทำไรอะ
ลูกจะทานถุงเท้า
ใช่ครับขาดโปรตีนอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้น้องเบลลองพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัว
ก็ในมุมเบลนะคะในร้านหม่าล่าชื่อ Meihua หม่าล่า
เหม็นหัว
ของที่มันแปลกอะอย่างเช่นกบอะไรวะสมองหมูหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบมันไม่ค่อยปกติสำหรับเราอะร้านเมื่อวานอะไม่มีเนาะก็คือมันจะเป็นแบบเมนู basic มีหมูมีเนื้อเนาะแต่เบลก็เข้าใจได้เนื่องจากมันเป็นร้านบุฟเฟ่ในราคา499 บาทไม่รวมน้ำเนาะ ก็
499 บาทอะถือว่าสูงนะ
ใช่ ถือว่าสูงแต่ด้วยแต่
ของที่ได้มันดูแบบธรรมดา
คือเบลอะจะมองชาบูและหม่าล่าอยู่ในหมวดเดียวกันก็คือแค่น้ำมันเปลี่ยนอะทุกคนคือแรงราคาเนี่ยมันไม่ควรที่จะมาโดดมาจากชาบูมากเราก็เลยเอาไปเทียบกับตัวชาบูที่ราคา499เนี่ยคือเกรดเนื้อก็คือแบบเนื้อร้านบุฟเฟ่ทั่วไปไม่ได้มีอะไรแบบอุ้ยแบบว้าวขนาดนั้นแต่ถามว่าทานแก้ขัดได้ไหมก็คือทานแก้ขัดได้ให้ได้รับรสถึงรสหม่าล่าสดชื่นอะไรเงี้ยก็คือได้แต่ว่ามันก็เข้าใจได้ถ้าสมมติแบบสดๆกินคนเดียวเหงาๆแบบ อย่างเงี้ยมันคือได้ก็คือแบบว่าไปนั่งกินคนเดียว550ตัดจบก็คือแค่นี้นะคะทุกคน
คืออะไร โอเคเอาไว้ครั้งหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนครับก็อย่าลืมติดตามนะครับในช่องฉดน. ก็คือเราจะตะเวนแถวร้านราชพฤกษ์แถวราชพฤกษ์มีหลายร้านเลยนะที่เราเนี่ยยังไม่เคยถ่ายก็ติดตามดูได้เลยครับ